ด้วย มีคนกันวะล่ะไม่มีคนกันแม่งบอกให้มันสวนดีกว่ามั้ง
โหยรวมน้องบ้านใหม่ดิ แม่งเยอะจังวะฆ่าไม่หมดอ่ะ เฮ้ยรอบนี้ไล่ฆ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวพัก
บอดอะไรวะไหนวะโจ
มันต้อมยังวะต้อ
ตอเห็นปะตอที่
ยังยัง
เป็นมุมอ่ะ
ไหนวะ
ไล่ลงหน้าบ้านมา
เนี่ยตอที่ยืนเป็นมุมเป็นมุม
จับหน้าวา
เหลือสองเสาแล้วลูกเหลือสองเสาแล้ว
เนี่ยมันจะพายุอย่างเดียวเลย
อ๋อ
บ้านไหน
ซ่อมได้นุ๊ก
สามสามสามไปไปไป
นาเชลจูโน่
วาร์ปหน้าวาร์ปเฮ้ยพ้นหน้าวาร์ปเลยพ้นหน้าวาร์ปเลยเร็วเร็ว ไปไปเลยวิ่งเข้าในได้
เอาต่อยเลย
หินซ้ายหินซ้าย
โอ้แม่งเป็นกันหินซ้ายแล้วไอ้เหี้ยเลยเต็มเลย
บ้านสล็อตเหรอ
เออเออ
ตอบแล้วเหรอ
กระโดดไปต่อยดิ กระโดดไปแล้วแม่งกี้ไม่ทันแม่งเยอะ
เหลือสองเสาเหลือสองเสา
มันเป็นบอทนี่หว่า
ที่ต้องอยู่ตีเดี๋ยวลง
ทางทางหินซ้าย
ที่ผ่านเขาได้อะ
มาหินซ้ายครับมาหินซ้ายมาหินซ้ายเร็ว
ๆไปโอบีมาหน่อยพี่
ต่อยหินขวา
เสาสองแตกแล้วลูก
เข้าไปดูข้างในหินให้
ลงไตกิ้งอะ
ไปพี่วิ่งบอล
โดดไม่ถึง
ตัวดีดิ ต่อ
เต้นอยู่ไหนวะ
เลื่อนเลื่อนโอ้เข้าไป
โอ้หลุด
โอ้ลุย
ห้าแปดห้าแปด
ลุย
ดันมาดันมาดันมาคิวเราดันมาดิ
ยิงแล้วหายไปเยอะแล้วดันเข้าไปดีทับไปเลย
ไปโดด
โล่บูม
มันทับออกมาแล้วเนี่ย
มันมีเกตไงพี่
มันจะหมดเลยเดี๋ยวมันเลยทับคนมันจะหมดเลยเดี๋ยว
ไม่ทันแล้วว่ะ
ไปดิเราดิเราดิตายเลย
กดธงมากันได้ไงพี่คงน้ำอ่ะห้าหนึ่งห้าสองอ่ะ
คิดแม่มีไม่กี่ตัวเอง
ระวังระวัง
สุราโดดไปหิน หินขวาดูหินขวา
ไปไปเรากลับไปช่วยบ้านหลักดีกว่าเฮียบอดเติมมาปุ๊บเวลา
พี่ต้องช่วยด้วยชูล่า
บ้านหลังหลังไหน
มันเข้าวัดอยู่ตอนนี้พี่หลังไหนอ่ะ
เนี่ยเหรอ